ก็ไอ้ ดี แอล เอส สาม ต้องมา
เออ
จะเปิดคู่กันบันเทิงเลยบอกเลย
ไป มึงจะเปิดคู่ทำไม
ไอ้เฟรม ไอ้ frame gen กับไอ้ดี
เฟรม ไอ้ ดี แอล เอส เอสมันไอ้นี่ขยายขยาย
แอล เอสมันคู่กันได้
resolution ใช่ไหม
ใช่
ดี แอล เอส เอส
แต่ก็ต้องเล่นแบบ ภาพ แบบ สอง เค ขึ้นไปมันก็ดูดีนะไม่น่าเกลียด
เอาละเดี๋ยวไปคนละคันเลยมันเลยไปด้วยกัน
แต่ถ้าแบบ
ไอ้ ดี แอล เอส เอส มัน อะไรนะถ้าสมมุติว่าจอ native มัน สอง เค เราสามารถเล่น หนึ่งพันแปดสิบ แล้ว upscale เป็น สอง เค ได้ ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออ
มภาพมันเลยจะดูไม่ค่อยแตกไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่
อ่า มันคือการ upscaling ก็จะ ใช้ เรียกว่าใช้ ทรัพยากร น้อยลง
แต่คุณภาพใกล้เคียงกับของเท่าเดิม
อ่า
แต่ถ้าแบบมี โฟร์ เค ก็สวยกว่าอีก
เออ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่จอที่เราใช้ด้วย
เพราะว่ามัน เพราะว่ามันละเอียดกว่าเดิม
ว่าจอ native เราเป็นอะไร
ของผม native ทู เค
อ่า ของกู native เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่ ทู เค ได้ถ้า ทู เค มันจะลด เฮิร์ตของการ์ดจอลงมาเหลือ เจ็ดสิบห้า แต่ถ้าเล่นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี เฮิร์ตของจอจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ
อย่างนี้นี่เอง
ใช่ มีสองโหมดมีสองโหมด อยากเล่น ทู เค มันก็เล่นได้แต่ว่าเฮิร์ตจอก็ลดลงเหลือ เจ็ดสิบห้า หายไปเท่าตัว อ่าประมาณนี้แหละ ขั้นต่ำ ไป แล้วเราก็เอา stun gun ยิงมัน โจ๊ะ
ต้องปาอันนี้ปะเนี่ย
ใช่ใช่ต้องปา
ปาฝั่งควัน
ระเบิดแก๊ส โอเครมควันพวกมัน
มีปะ
นี่ไง ไม่ลงแบบนึง โอเคลงมาแล้วไป เออ
อยู่ๆก็ สโลว์
ไปไปไป นี่ไง แล้วเราก็ขโมยปืนมาใช้ไม่ได้ด้วยนะ แย่ว่ะ นี่เราต้องไปห้องคุมขังเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เหี้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เจ็บ
ซิกแซก ซิกแซก
อื้อ
ซิกแซกซิกแซก
Got you homie อ่า แล้วก็เปิด Locate the key on the first floor อ้าวไอ้เหี้ย ต้องหากุญแจก่อนเหรอ ต้องไปหาของขลังก่อนเหรอเฮ้ย
ของขลัง
ใครวะ ใครมันเปิดประตูอ้าว
นี่
โอเค นี่ไง หยิบ ชอบ ได้แล้ว
Now, once you got your... You find the cells, figure out how to get them open. If there's a computer nearby, it'll take out the emergency locks. After all his escape attempts, they don't take any chances with him.
โอเค เรียบร้อย อะไรอะ
Hey, over here. Me. You you here for me.
No
Oh shit. Hey, get me out of here.
gum or candy in cells ห้ามใช้หมากฝรั่ง
What the hell?
ห้ามเคี้ยวหมากฝรั่งหรืออมลูกอม ในห้อง ขังทำไมวะ
Okay, the back door is the quickest way out of here. I've been memorizing the code everybody punches
แต่มัน เหนียว
เดี๋ยวมันเหนียว
เดี๋ยวมันขึ้น
into that lock.
อ่ะ อ๋อ เราออกข้างหลังดิ
Let's hit it. I got a chopper waiting nearby.
เฮ้ยเชี่ยมัน มึงรู้รหัสได้ไงเนี่ย
งานแล้วแอปดูผู้คุม
ไอ้เหี้ยอุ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 ้ยกูโดนไอ้สัส
เฮ้ย
กูโดนช็อต แม่งเอ้ย โอ้โห friendly fire มึงติดมาจากในนี้เลยเหรอ เหี้ยมาก
จะยิงกันแล้วโดนอีก
โอ้โห ไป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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ระเบิดไอ้นี่ เออ ไปไปไป มันตามใครเนี่ย
Get us away from five oh. I'll tell you what's good with the car once you drop me off in one piece.
น่าจะตาม ผมอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยหลังเข้า อุ้ย
ลองอุ้ยกันเลยเชียว
เอาไอ้เหี้ยแล้วมาโผล่ข้างบน กูยิงจากข้างบนให้ โอ้ อะไรวะเนี่ย เออ ขึ้นขึ้น เออ ไป อุโมงค์รถไฟ
รู้ใช่ไหมว่าเราจะไปที่ไหน รู้ใช่ไหมว่าเราจะไปกันที่ไหน
เรามีเพียงเส้นทางเดียวให้เราได้ไป
ที่จะรอด
แล้วก็ตัวอย่างที่สองของ จี ที เอ หก ก็ยังไม่มีวี่แววจะโผล่มา หลายคนเฝ้ารอตั้งแต่เดือนตุลา แต่ก็ไม่มา เดี๋ยวมาดูกัน พฤศจิกาธันวาเนี่ย ก็จะจะมีปล่อยมาไหมนะครับ เชี่ยมึงใครวะมึงทำเป็นหลายอย่างเหลือเกิน
ขับเฮลิคอปเตอร์เป็น
แม่งเอ้ยมึงก็คงอยู่ในสถานะเดียวกันกับกูสินะ
เปิดประตูก็เป็น
We fucking did it! I'm out of there! Woo!
Fucking did.
<laughs> Hey, I got a split, but here's where you find the car.
ทีนี้เราก็ไปเอารถ โอ้ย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 ้
โอ
เหี้ย
ขี่เลยขึ้นมาหน่อยละกัน
โอ้ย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 อุ้ยเหี้ยเอ้ยกูยังจะโดนแม่งเอ้ย
หัวเรียงตัวเลย
หมด หมดหมดยัง
อีเจ๊
เออหมด
อีเจ๊มันหลบผม
เอารถมาเออแพนเทล่า
ยังไง
ไป
ได้ปืนพกมาแล้ว
อุ้ยเอายิงตรงนู้นเลยน่ะอุ้ย
เออเออบนรถมันให้ถือแต่สตาร์ทกัน
เออปืนพกหายไปไหนไม่รู้บ้าเฮ้ยผมว่าผมเคยซื้อคันนี้อยู่นะแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเอาไปจอดไว้ไหนแวบเรียบร้อยจบงานแล้วเดี๋ยวเราก็ไปขายคันนี้เราจะได้เงินมาจำนวนหนึ่ง Robbery complete โอ้ no cop life loss โอ้ไม่ได้เลยเลย
ได้มาแค่เจลเบรกสามนาที
ไปเอาอันนี้ไปขาย
อ่าบวกทุนบวกทุนมาหกหมื่น
โอเคอันนี้ไม่มีอะไรขับไปขายเฉยๆนะครับ
สามแสนเลยอะ
สามแสนเก้าหมื่นแปดพันมีตำหนินิดหน่อยมือสองอะเนาะ
เป้า ไม่นานนิดนะกระโปรง
ไม่เป็นไร
ฝากระโปรงเปิดเลยอะ
บอกลูกค้าบอกไอ้ยูซุปเอาไปซ่อมเอง
นกมันบินชนครับ
โอ้โหเฮียนกเฮียอะไรเนี่ยนกแอร์แหละอันนั้นอะ <laughs> นกแอร์หรือเปล่าแล้วชนขนาดนี้
บินมาทั้งฝูงเลยอะ
เออจิบน้ำสักหน่อยได้ฮะบ่อยบ่อยเลยถูกใจส่งบ่อยเลยไม่รู้พิมพ์อะไรจิบน้ำไว้ก่อน